สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาพบกันกับช่องแอดจะเล่าให้ฟัง ช่องนี้นะแอดแยกมาจากช่องส่องโลกคอมเมนต์ซึ่งเป็นอีกช่องหนึ่งของแอดนะครับ เพราะบางครั้งแอดก็มีเรื่องราวที่มันน่าสนใจ แต่ว่าไม่มีคอมเมนต์หรือเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆที่แอดไปพบเจอมาเอง จึงแยกมาตั้งช่องนี้อีกช่องหนึ่งช่องแอดจะเล่าให้ฟัง เรื่องที่แอดจะเล่าให้ฟังในวันนี้เป็นประสบการณ์โหดมันฮาของแอดเอง ซึ่งเอาเข้าจริงในเวลานั้นน่ะ ตอนที่แอดประสบเหตุการณ์สดๆตอนนั้น มันก็ไม่ค่อยจะฮาเท่าไหร่นะครับ ออกจะเครียดด้วย เป็นเรื่องราวที่แอดโดนโกงที่เวียดนามครับ ทั้งที่โกงแบบหน้าด้านๆเลย ทั้งเล่ห์เหลี่ยมต่างๆที่มาในรูปแบบหลากหลาย แท็กซี่ต่อยกันปากแตกต่อหน้าแอดก็เจอมาแล้ว อยากจะมาเล่าสู่กันฟังครับ เผื่อว่ามันจะมีประโยชน์บ้าง ให้เพื่อนๆได้รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมกลโกงของพวกที่หากินกับนักท่องเที่ยวที่เวียดนาม เวียดนามเนี่ยเอาจริงๆแอดคิดว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆมากมายเลยนะครับ ทั้งทางวัฒนธรรม ธรรมชาติ มีวัดสวยๆ โบราณสถาน ภูเขาก็สวย ทะเลก็ดี ตัวเมืองเองก็น่าสนใจ อาหารก็อร่อย แต่กับคนเวียดนามที่เราต้องไปเจอแล้ว มันดันตรงกันข้ามเลย โดนจ้องจะโกงตลอด หลายคนก็เข็ดขยาดกับประเทศนี้ไปเลย เพราะการโดนโกงเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียว แต่มันจะทำให้นักท่องเที่ยวอย่างเราเนี่ยเซ็ง เสียอารมณ์เที่ยวไปทั้งทริปเลย ซึ่งแอดก็เข้าใจนะครับ เพราะว่าแอดโดนมาเยอะ แต่ถ้าใครคิดจะไปครั้งแรก หรือไม่เข็ดอยากจะวัดอีกสักรอบ คิดจะไปซ้ำอีกครั้ง แอดมีเทคนิครู้ทันเหลี่ยมคนเวียดนาม ที่อาจจะช่วยลดการโกงไปได้เยอะเลยครับทำให้เที่ยวสนุกไม่เซ็งเป็ดอีกต่อไป เดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟัง แอดคิดว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือ เราต้องเอาตัวออกห่างจุดเสี่ยงที่จะโดนโกงครับ โดยแอดจะเล่าให้ฟังแบบเรียงลำดับไปเลยแล้วกันนะครับ จุดเสี่ยงที่ 1 ตม.ใช่ครับ เล่ห์เหลี่ยมแรกๆที่ท่านจะได้เจอเลยก็คือตม.แอดโดนมาเองกับตัวตม.สนามบินโฮจิมินห์ ถามแอดว่าคุณมีวีซ่าหรือเปล่ามาเที่ยวเวียดนามเนี่ย แอดก็งงสิ เพราะจริงๆแล้วคนไทยมาเวียดนามนะไม่ต้องใช้วีซ่านะครับ แอดก็เลยบอกตม.ไปว่า เอ้า คนไทยมาเวียดนาม เราอาเซียนด้วยกัน ไม่ต้องใช้วีซ่านะ ตม.ก็ พยักหน้า แล้วก็ปล่อยแอดเข้าประเทศมา ซึ่งถ้าใครไม่รู้ หรือเพิ่งเคยเดินทางใหม่ๆ อาจจะยังตื่นๆอยู่ที่โดนถาม แอดก็เห็นนะครับ คนไทยที่อยู่ช่องข้างๆแอด เขาดูงงๆเมื่อโดนตม.ถามคำถามเดียวกัน เขาตอบว่าI don't have visa ไม่มีวีซ่าครับตม.เองก็ชู2นิ้วต่ำๆ จากนั้นแอดก็เห็นพี่คนไทยคนนั้นจ่ายเงินไป 40 บาท เนี่ยก็โดนตั้งแต่ก้าวแรกสู่สนามบินเลยที่เวียดนาม จุดเสี่ยงที่ 2 ก็คือแท็กซี่ เนี่ยตัวดีเลยครับ แท็กซี่เอ่ย มอเตอร์ไซค์วินเอ่ย รถซิกโล3ล้อเอ่ย รถบริการสาธารณะ คือจุดเสี่ยงที่สุดที่จะโดนโกง อันนี้หมายถึงทุกประเทศด้วยนะครับ ลูกไม้กลโกงต่างๆก็มาในหลายรูปแบบอาทิเช่น 1. บอกราคาหนึ่งแล้วเก็บอีกราคาหนึ่ง เช่นเราถามค่าแท็กซี่ แท็กซี่บอกเราว่า 150,000 ดอง แต่พอถึงที่แล้วกลับบอกว่า 500,000 ดอง มันหาว่าเราหูฝาดฟังผิดอะไรแบบนี้ ข้อ 2 ทำเป็นว่าจุดหมายที่เราบอก มันเป็นคนละสถานที่กัน แล้วก็เรียกร้องเงินเพิ่ม เช่นเราบอกว่าไปจุด A แท็กซี่ก็พาไปจุด A แต่พอมาถึงสถานที่มันก็บอกว่าไม่ใช่จุดนี้นะที่เราบอกตอนแรกอะที่คุณบอกมันใกล้กว่านี้ แต่ผมมาส่งตรงเนี้ยมันไกลกว่าตอนแรก คนละที่กัน ดังนั้นอะคุณต้องจ่ายแพงขึ้น ลูกไม้ที่ 3 ขับอ้อม เหลี่ยมอันนี้เราก็คงจะคุ้นๆกันอยู่แล้วนะครับ เพื่อให้มิเตอร์ได้เงินเยอะขึ้น กรณีแท็กซี่คันนั้นมีมิเตอร์ ข้อที่ 4 อันนี้นักท่องเที่ยวก็โดนกันเยอะนะครับ คือโกงแบบด้านๆเลย บอกราคาหนึ่งแต่พอถึงที่แล้วจะเอาอีกราคาหนึ่งโดยที่ไม่ได้มีข้ออ้างอะไรเลย จะโกงสักอย่าง อันนี้ก็ยังน้อยนะครับ ที่แอดเคยเจอมาเนี่ยแท็กซี่ต่อยกันแย่งตัวแอดมาแล้ว ตั้งแต่วันแรกทริปแรกที่แอดเดินทางมาเวียดนาม แท็กซี่ 2-3 คัน แย่งตัวกลุ่มแอดที่ด่านชายแดนลาวเวียดนาม ก็ไม่รู้ว่าทะเลาะกันอีท่าไหนนะครับ แท็กซี่ต่อยกันปากแตกเลือดกกปาก Amazing ดีแท้ประเทศนี้ ดังนั้นสำหรับแอดเดินได้เดิน รถซิกโลรถ3ล้อรถวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยอย่าไปหานั่งเลยหลีกให้ห่าง ถ้าระยะที่มันเดินไม่ได้เดินไม่ไหวก็อาจจะใช้บริการรถเมล์หลีกเลี่ยงแท็กซี่ให้มากที่สุด แต่ถ้านั่งรถเมล์ไม่เป็น คือเราไม่ได้หาข้อมูลไว้ว่าสายไหนมันไปลงไหนอะไรแบบนี้นะครับ ก็ให้ใช้บริการแท็กซี่ Grab หรือ Uber แอปเรียกรถพวกนี้เนี่ยมันจะมีจุดจอดที่ชัดเจน มีราคาบอกในแอป มันก็จะโกงยากสักหน่อยครับ หลังๆแอดไปเวียดนามก็เรียก Grab ตลอดก็ยังไม่เคยโดนโกงนะครับ หรือถ้าจำเป็นจริงๆต้องใช้บริการรถหรือเรือสาธารณะ ให้คนขับเนี่ยเขาเขียนใส่กระดาษไว้ให้เราด้วย มีครั้งหนึ่งนะครับแอดไปฮาลองเบย์ก็จำเป็นจะต้องเหมาเรือเพื่อเดินทางไปเที่ยว มีลุงที่มากับแอดนะครับมาเวียดนามหลายรอบแล้ว เขาให้กัปตันเรือเขียนราคาเรือใส่กระดาษไว้ พอเที่ยวเสร็จมันก็โดนจริง ๆ ด้วย กัปตันเรือจะเก็บอีกราคาหนึ่งต่างจากที่บอกไว้ตอนแรก ลุงที่มากับแอดเองเนี่ยแกก็ชูกระดาษให้ดูเลยว่า เอ้ยนี่ไง ราคาที่คุณเขียนไว้อะอยู่ในกระดาษนี้ไม่ใช่เหรอ กัปตันเวียดนามก็ถึงกับพูดไม่ออก เพราะไม่คิดว่าจะเก็บกระดาษไว้ยันแบบนี้ ถึงรอดการโกงนั้นมาได้ จุดเสี่ยงที่ 3 นะครับ แหล่งบันเทิงยามค่ำคืน นี่ก็เป็นจุดเสี่ยงสำคัญอีกที่หนึ่งครับ ผับบาร์คาราโอเกะ รวมถึงสถานที่อย่างว่าด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไปเวียดนามเป็นครั้งแรก แหล่งอโคจรพวกนี้อย่าไปดีกว่าครับ โดนแน่ๆรับรองเลย แอดไปเวียดนามครั้งแรก เผลอไปนั่งร้านเบียร์ที่มันมืดหน่อยไม่ใช่แบบข้างถนนนะครับ ไปด้วยกัน4คนเข้าไปนั่งปุ๊บ เด็กร้านมาถามกับแกล้มก็สั่งๆไป แล้วก็ยกเบียร์มาเสิร์ฟ1ลัง12ขวด ไอ้เรามันก็งงๆ หรือว่าบ้านเมืองเขาเป็นแบบนี้ให้เราหยิบเองหรือเปล่า แล้วคิดเงินตามที่กิน แต่ไม่ใช่ครับ พอวางลังเสร็จแล้วปุ๊บ เด็กที่ร้านมันก็เอาที่เปิดขวด มาเปิดให้ทั้ง12ขวดรวดเดียวเลย โดนแล้วเหลี่ยมเวียดนามทำได้อย่างเดียวก็คือพยายามกินให้หมด แต่ก็ไม่ไหวนะครับ แล้วก็อย่าคิดไปโวยวายสถานที่ในแบบนี้เลย เดี๋ยวจะโดนไม่ใช่แค่เงิน การบริการอย่างว่าก็เช่นกัน อันนี้เพื่อนๆอาจจะไม่คิดจะไปนะครับ แต่แอดก็ขอเล่าสู่กันฟังไว้ รูปแบบเหลี่ยมกลโกงหลักๆ ก็คือ จะมีสาวๆขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าอาจจะเป็นนายหน้าปั่นจักรยาน มาหาเราที่กำลังเดินตามท้องถนนอยู่ว่า คุณต้องการสาวๆไหม ซึ่งถ้าเราโอเคก็จะพาไปเปิดห้อง และระหว่างที่เราอยู่ในห้องเรียบร้อยแล้วนั้นน่ะ ก็จะมีผู้ชายมาทุบประตู ปังปังปัง แล้วก็โวยวายโวยวายหาว่าเราเป็นชู้กับเมียเขาต้องจ่ายเงินเป็นหมื่นบาท ไม่งั้นจะฟ้องตำรวจ เอาให้เป็นคดี อันนี้แอดเองไม่ได้โดนนะครับ แต่เรื่องนี้ก็เป็นเคสที่เกิดขึ้นเป็นประจำ รวมๆแล้วในบรรดาสถานที่ท่องเที่ยวกลางคืนทุกประเภทนะครับ ที่พอจะโอเคหน่อยก็กินเบียร์ตามร้านข้างถนนเนี่ยแหละครับ ร้านที่เป็นสถานที่โล่งแจ้งก็จะพอไปได้ แต่นอกนั้นผับบาร์ร้านคาราโอเกะ ร้านบรรดาที่มีประตูปิดมิดชิด และเรื่องอย่างว่า ถ้าไม่แน่นจริง ถ้าไม่รู้เหลี่ยมมากพอว่าเวียดนามจะมาไม้ไหนได้บ้าง อย่าไปดีกว่าครับ ถ้าจะไปจริงๆ ก็น่าจะเป็นการมาเวียดนามครั้งหลังๆ ที่เริ่มรู้ทันเหลี่ยมเวียดนามแล้ว หรือว่ามีคนเวียดนาม local หรือคนไทยที่เคยไปมาแล้ว พาไปจะดีกว่า จุดเสี่ยงที่ 4 นะครับ ก็คือ ถามราคา ถามทุกครั้ง ถามทุกอย่าง ที่เวียดนามเนี่ย ถ้าไม่ถามราคาก่อนซื้อคือโดนแน่ น้ำเปล่าขวดเดียว ถ้าเพื่อนๆไปหยิบมาเลย แล้วก็ยื่นเงินให้ อาจจะโดนขวดละ 50 บาท ดังนั้นจำเป็นต้องถาม ไม่ว่าจะซื้ออะไรก็ตาม ถ้ามันแพงเกินไป เขาจ้องจะฟันเรา เราก็ยังมีทางเลือกที่เดินออกมาได้เลย อาจจะโดนด่าตามหลังนิดหน่อยก็ช่างมัน แต่ถ้าหยิบไปแล้วไปกินของเขาแล้ว อันเนี้ยยาวแน่นอน แอดมีอาเขยคนหนึ่งนะครับ เขาเป็นคนหนองคายที่พูดภาษาเวียดนามได้ แต่ด้วยความที่เป็นคนไทย เกิดที่ไทย โตที่ไทย สำเนียงแน่นอนว่าไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่ คนเวียดนามฟังออกก็รู้ว่าไม่ใช่คนเวียดนาม อาแอดไปกินเฝอหรือก๋วยเตี๋ยวที่เวียดนามนะครับ โดนไปชามละ 800 บาท อาเขยแอดก็โวยวาย โวยเป็นภาษาเวียดนามด้วยนะครับ เฮ้ย ทำไม 800 ผมเห็นโต๊ะข้างๆจ่ายไป 50 บาทอยู่เลย เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวก็บอกว่า ก็คนไม่ใช่คนเวียดนามนี่นะ คนเวียดนาม 50 บาท คนต่างชาติ 800 เอาดื้อๆอย่างนี้เลยครับ อาแอดก็โมโหมากๆ แต่โต๊ะข้างๆก็ไม่มีใครสนใจจะช่วยพูดให้เลย และในที่สุดก็ยอมจ่ายไป 800 บาทนะครับ สรุปว่าถามราคาก่อนซื้อก่อนกินก่อนใช้บริการทุกๆอย่างเลย ถามแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะไม่โดนโกงเลยนะ แต่ว่ามันก็จะลดความเสี่ยงลงไปได้เยอะมาก จุดเสี่ยงที่ 5 นะครับ หลีกเลี่ยงร้านค้าร้านอาหารในย่านท่องเที่ยวจ๋าๆ ถ้าเพื่อนๆอยู่ในแหล่งท่องเที่ยว พ่อค้าแม่ค้าจะมีความเขี้ยวลากดินมาก จ้องจะฟันทุกดอก ถามราคาแล้วไม่ซื้อก็มีหงุดหงิดบ่นด่า การไปเวียดนามรอบหลังๆของแอด แอดจะไปเที่ยวตามบ้านนอกเวียดนามครับ พบว่าคนเวียดนามธรรมดาที่อยู่ตามบ้านนอก ที่ชีวิตประจำวันของเขาไม่ได้ค้าขายกับนักท่องเที่ยว คนเวียดนามทั่วไปก็มีรอยยิ้มและไม่ได้คดโกงขนาดนั้นครับ แอดไปเวียดนามครั้งล่าสุดน่าจะประมาณรอบที่ 5 ของแอดแล้วมั้งเนี่ย ก็ไปเที่ยวที่แปลกๆของเวียดนามตามอำเภอตามตำบลต่างๆที่ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม ก็ได้พบกับคนเวียดนามจริงๆที่ไม่ใช่พวกเสือสิงห์กระทิงแรดตามแหล่งท่องเที่ยว ที่ร้านอาหารเขาได้ยินแอดพูดภาษาไทยกับเพื่อน คนเวียดนามโต๊ะข้างๆก็ยกเก้าอี้มานั่งคุยด้วยเลย มานั่งรุมแอดกับเพื่อนๆ เขาแปลกใจว่าคนไทยเนี่ยมาถึงอำเภอนี้ได้ยังไง มายังไง มาจากไหน และจะไปไหนต่อ แล้วก็บอกว่าเมืองไทยเนี่ยสุดยอดมาก เจริญกว่าเวียดนามมากๆเลย เขาชอบประเทศไทยมาก ที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับที่แอดไปพักตอนนั้น ก็มีคนเวียดนามมาเคาะประตูเรียกบอกว่าเฮ้ย มาดูบอลด้วยกันสิ ที่ล็อบบี้โรงแรม พอดีวันนั้นมีแข่ง AFF ไทยเจอมาเลเซียนะครับ คนเวียดนามที่นั่งดูฟุตบอลกันอยู่นะครับ ก็ช่วยเชียร์ทีมไทยเป็นเพื่อนแอดซะด้วย เนี่ยแหละครับ คนเวียดนามดีๆก็ยังมีอยู่จริง ดังนั้นถ้าแหล่งท่องเที่ยวจ๋าๆเพื่อนๆจะหาร้านกินข้าวหรือว่าของฝาก แทนที่จะกินตรงนั้นเลยซื้อตรงนั้นเลย เดินออกมาสักหน่อยให้ห่างจากจุดท่องเที่ยว มากินข้าวในซอยเล็กๆที่ชาวบ้านเวียดนามกินกัน ก็จะช่วยได้เยอะครับ จุดเสี่ยงที่5นะครับก็คืออย่าถ่ายรูปพ่อค้าแม่ค้าแบบเจาะจง โดยเฉพาะตามแหล่งท่องเที่ยวนะครับ การยื่นกล้องถ่ายหน้าแม่ค้า หรือว่าถ่ายสินค้าของเขาในแผงในตะกร้าหาบของเขา จะโดนตะโกนเรียกเก็บเงิน1ดอลลาร์1ดอลลาร์ซึ่งมันจะทำให้เราเสียอารมณ์ในการท่องเที่ยวมาก หรือบางครั้งมาชวนเราให้หาบตะกร้า ถ่ายรูปและคิดเงินทีหลัง ดังนั้นทางที่ดีใครมาเชิญชวนถ่ายรูปอย่าถ่ายครับ โดนคิดเงินแน่ หรือเวลาที่เราถ่ายรูปเก็บบรรยากาศนะครับ ก็ให้ถ่ายรูปกว้างๆ หันกล้องไปมาไวๆ อย่าถือกล้องจ้องถ่ายใครนานเกินไป เขาจะได้ไม่กล้ามาถ่ายตังกับเรา แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ ซึ่งจะเป็นกลโกงเล่ห์เหลี่ยมแปลกๆเวียดนามที่แอดไปเจอมา ครั้งหนึ่งแอดกับพ่อเดินชมเมืองอยู่ข้างทางทั่วไปที่เมืองชายแดนแห่งหนึ่ง อยู่ดีๆก็มีชายวัยกลางคนวิ่งเข้ามาทัก แสดงท่าทางดีอกดีใจ จับมือพ่อแอดกระโดดกระโดด พ่อแอดเองก็งง แต่ก็จับมือจับไม้ยิ้มให้เขาไปด้วย แอดเองก็ยัง stun อยู่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ชายคนนั้นบอกว่า เฮ้ย กูเอง กูชื่อจุดจุดจุดเพื่อนสมัยเด็กไง ดีใจจังเลยได้เจอมึงเนี่ย พ่อแอดเองก็บอกว่า กูไม่ได้อยู่ที่นี่เว้ย เป็นคนไทยมาที่เวียดนาม ชายคนนั้นจึงบอกว่า อ๋ออ๋ออ๋อสงสัยทักคนผิดนะ พอจะมีสักแสนดองไหม ขอหน่อย แสนดองเนี่ยคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ150 บาทนะครับ คือขอเงินดื้อๆเลย150 บาท อย่างนี้ก็มีด้วย พ่อแอดถ้าจำไม่ผิดก็ควักเงินแบงค์ไทยไปให้ 20 บาทเนี่ยแหละครับ แล้วก็เดินหนีออกมา ขณะที่มันกำลังงงๆว่าแบงค์20 บาท คิดเป็นเงินเวียดนามเท่าไหร่ เนี่ย ถ้าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนกลางคืนจะน่ากลัวแค่ไหน ฟังมาทั้งหมดแล้วหลายคนก็อาจจะบอกว่า แล้วจะไปให้เขาโกงทำไมเนี่ย ไปประเทศอื่นไม่ดีเหรอ ซึ่งคิดแบบนั้นก็แอดว่าก็ถูกนะครับ ถ้ามาเที่ยวแล้วเครียดจะมาทำไม ไปที่อื่นดีกว่า มันก็สมควรแล้วครับที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะไม่ประทับใจ และไม่กลับมาเวียดนามอีกเลย เพราะเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับคนไทยเท่านั้น ฝรั่งจีนลาวแขกก็ขยาดกับเวียดนามด้วยการโดนโกง เอาเป็นว่าแอดก็ขอแบ่งประสบการณ์ไว้สำหรับใครที่คิดจะมาลอง skill backpacker แล้วกันครับ ถ้าเลี่ยง 6 ข้อที่แอดเล่าได้ แอดเชื่อว่าจะลดการโดนโกงไปได้ไม่มากก็น้อย หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แอดมาเที่ยวเวียดนาม 4-5 ครั้งแล้ว ครั้งแรกโดนโกงทุกดอกตั้งแต่ด่านตม.เลย ครั้งต่อมาก็ลดลงเรื่อยๆ ครั้งล่าสุดแอดเนี่ยไม่โดนโกงแล้วนะ คงเพราะรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมกลโกงมากขึ้นแล้ว และอีกส่วนคือ ครั้งหลังเนี่ยแอดไปเที่ยวเวียดนามตามบ้านนอก ได้พบเจอกับชาวบ้านเวียดนามจริงๆ พวกเขานี่ก็ไม่ได้เจ้าเล่ห์คดโกง เท่ากับพวกเวียดนามที่อยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวดังๆ ในวงการนักเดินทางนักท่องเที่ยวนะครับ มีคนกล่าวไว้ว่า ถ้าคุณผ่านเวียดนามและอินเดียได้เนี่ย คุณก็ไปได้ทั่วโลก หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อย ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องใหม่แอดด้วยนะครับ ไว้แอดมีเรื่องราวดีๆ จะมาเล่าสู่กันฟังอีก วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับฟังครับ สวัสดีครับ